สวัสดีค่ะพบกับน้องฟ้าพระเครื่องกันเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ EP ที่ 621 นะคะสวัสดีพี่ๆชาว YouTube นะคะแล้วก็สวัสดี พี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่เปิดมารับชมช่องของแม่ค้านะคะก็เหมือนเดิมนะคะช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะขอคนพร้อมรับนะคะส่วนพี่ๆที่สะดวกโอนก็มีส่วนลดให้ค่ะวันนี้น้องฟ้านะคะก็มีมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะทั้งหมด32รายการค่ะวันนี้เราเปิดราคาเริ่มต้นที่200บาทนะคะค่ะอย่าลืมนะคะพี่ๆท่านใดนะคะที่ประสงค์อยากจะปิดพระนะคะก็2ช่องทางปิดพระของเรานะคะ ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะจ๊ะ ID Line พระฟ้า123ตามนี้เลยค่ะพี่ๆหรือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ0843622490นะคะ2ช่องทางนี้นะ หรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้ค่ะแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะสำหรับพี่ๆที่ สะดวกในการแอดไลน์นะคะไม่ต้องไปพิมพ์ ID Line ให้ยุ่งยากนะจ๊ะพี่ๆแค่กดลิงก์จ้ะก็สามารถที่จะแอดไลน์หาแม่ค้าโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมคลิปกันนะคะก่อนชมคลิปค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่องของแม่ค้าด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามากดติดตามใหม่ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเราก็เริ่มกันที่พระสมเด็จกันเหมือนเดิมนะ พระสมเด็จของเราวันนี้มีทั้งหมด19รายการเลยนะจ๊ะพี่ๆอย่าลืมค่ะแจ้งผิดพระแจ้งผิดเป็นหมายเลขแล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขนะคะ พิจารณาให้ดีก่อนปิดพระค่ะชอบปิดไม่ชอบผ่านนะจ๊ะรายการที่1นะคะมาพร้อมกรอบสแตนเลสนะจ๊ะพี่ๆ สำหรับพระสมเด็จนะคะพี่ๆดูแล้วก็พิจารณาเองได้เลยนะจ๊ะหมายเลข1ค่ะเวลาแคปภาพหน้าจอนะคะรบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้จ้ะ ไปต่อเลยนะคะรายการที่2ค่ะมาพร้อมกรอบสแตนเลสเช่นกันจ้ะ วันนี้เราเปิดราคาเริ่มต้นที่200บาทนะจ๊ะสะดวกโอนมีส่วนลดค่ะพี่ๆสำหรับพี่ๆที่โอนเร็วโอนไวไหมคะมีส่วนลดให้นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามากดติดตามใหม่ด้วยนะจ๊ะหมายเลขที่2ค่ะ ต่อมาหมายเลข3ค่ะเลี่ยมจับขอบนะคะ ด้านหลังทึบนะจ๊ะพี่ๆหมายเลข3ค่ะ200 บาทนะจ๊ะ ต่อมาหมายเลขที่4ค่ะ รายการที่4ค่ะ200 บาทจ้าต่อไปรายการที่5นะคะพระสมเด็จนะคะเปิดที่200 บาทนะจ๊ะ หมายเลขที่5ค่ะ200 บาทนะคะหมายเลขที่6ค่ะ หมายเลขที่6นะคะ ต่อมาค่ะหมายเลข7ค่ะ หมายเลขที่7ค่ะ หมายเลข8ค่ะ รายการที่8นะคะ200 บาทค่ะต่อไปรายการที่9ค่ะ หมายเลขที่9ค่ะ ต่อมานะคะหมายเลข10ค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่10ค่ะ200บาทค่ะ ไปต่อนะคะรายการที่11ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่11นะคะ ไปต่อเลยค่ะหมายเลขที่12หมายเลข12นะคะ200บาทค่ะต่อไปหมายเลขที่13ด้านหลังค่ะ รายการที่13นะคะ200บาทค่ะไปต่อรายการที่14ค่ะ พิจารณาให้ดีก่อนปิดพระนะจ๊ะพี่ๆพระเราตรงปก 100% นะจ๊ะ ระบุหมายเลขที่ต้องการปิดหรือว่าที่ต้องการขอพระเพิ่มเติมนะจ๊ะพี่ๆ ปลายทางนะคะขอคนพร้อมรับนะจ๊ะไม่พร้อมอย่าเพิ่งสั่งปิดนะคะพี่ๆหมายเลขที่14ค่ะต่อไปหมายเลข15จ้ะ โอ้ขออภัยค่ะ ร่วงนะคะขออภัยค่ะ หมายเลขที่15นะคะหมายเลขที่15ค่ะ200บาทนะคะหมายเลขที่16ค่ะ รายการที่16นะคะ รายการต่อมาค่ะ17ค่ะ วันนี้เราเปิดราคาเริ่มต้นนะจ๊ะพี่ๆเริ่มต้นที่200บาทนะจ๊ะ หมายเลข17ค่ะ ต่อมาค่ะหมายเลขที่18หมายเลขที่18นะคะ200บาทต่อมาหมายเลขที่19ค่ะ หมายเลขที่ 19 ค่ะ 200 บาท และหมายเลขที่ 20 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะคะพี่ๆหมายเลขที่ 20 ค่ะ 200 บาทนะจ๊ะ ไปต่อรายการที่ 21 กันค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่ๆ ด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ด้านหลัง ด้านหลังผู้ผิด ด้านล่างค่ะพี่ๆ ด้านล่างนะคะ ฝังตะกรุด2ดอกนะจ๊ะ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เลี่ยมใส่กรอบสเตนเลสมาแบบนี้นะจ๊ะด้านหลังนะจ๊ะหมายเลขที่ 21 ค่ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ฝังตะกรุด2ดอกนะจ๊ะ 350 บาทค่ะ ต่อมาค่ะ หมายเลขที่ 22 เป็นพระมเหสวนนะจ๊ะ พี่ๆ เนื้อสนิมแดงนะคะ เนื้อสวยมากค่ะ เรารับประกันตรงปกนะคะ สำหรับพระช่องของเรานะจ๊ะ สำหรับน้องฟ้าพระเครื่องนะคะ พระช่องเราตรงปกแน่นอนจ้ะพี่ๆ พี่ๆที่ปิดพระช่องของแม่ค้าอยู่เป็นประจำก็ทราบดีอยู่แล้วนะจ๊ะเป็นพระมเหสวนเนื้อสนิมแดงนะคะเนื้อตามที่แม่ค้าส่องเลยจ้ะ พิจารณาให้ดีนะจ๊ะ ชอบปิดไม่ชอบผ่านจ้ะพี่ๆ พระมเหสวนนะคะ รายการที่ 22 นะจ๊ะ มาพร้อมใส่ตลับมาเรียบร้อยเลยนะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 23 23 นะคะ เป็นสมเด็จสายรุ้งนะคะ พี่ๆเจ้าคุณนอนะคะ นี่ค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาเรียบร้อย เลี่ยมสวยมากเลยนะคะ พี่ๆเป็นสมเด็จสายรุ้งจากเจ้าคุณนอนะคะ หมายเลขที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 ค่ะ 250 บาทนะคะสำหรับสมเด็จสายรุ้งเจ้าคุณนอนะคะ 24 ค่ะ พระปิดตานะจ๊ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะจ๊ะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้ ลองพิจารณาดูนะจ๊ะหมายเลขที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 นะคะ 200 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 ก็ยังอยู่ที่พระปิดตานะคะ เป็นเนื้อผงเช่นกันค่ะหมายเลข 25 ค่ะ รายการที่ 25 200 บาทค่ะ ไปต่อรายการ 26 นะคะ เป็นพระรอดค่ะ พี่ๆพระรอดลำพูนนะคะอันนี้ทั้งหมด 32 รายการนะจ๊ะพระรอดลำพูนนะคะ พี่ๆรายการที่ 26 นะจ๊ะ 250 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ 27 นะคะ เป็นนางพญานะจ๊ะพี่ๆนางพญานะคะ หมายเลขที่ 27 นะคะ 200 บาทค่ะ ต่อไป 28 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ พี่ๆหลังยันแบบนี้จ้ะ ค่ะ หมายเลขที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 ค่ะ 200 บาทนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ หมายเลขที่ 29 นะคะ 29 ก็เป็นพระปิดตานะคะ ปิดตาหลังแบบนะจ๊ะ เนื้อผงนะคะ คุกลักเก่า หมายเลขที่ 29 นะคะ 200 บาทนะจ๊ะ ปิดตา เนื้อผงนะคะ ลงรักเก่า 30 จ้า หลวงพ่อเงินนะคะ มอพร้อมตลับ สวยมากค่ะรายการนี้ หลวงพ่อเงินนะคะ หมายเลขที่ 30 นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะจ๊ะ 31 เป็นเครื่องรางจากกุมารหลวงพ่อกวยค่ะ พี่ๆเนื้อโลหะจ้ะ กุมารหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 31 นะคะ 250 บาท เป็นเนื้อโลหะนะคะ 32 เป็นมีดจิ๋วค่ะ เล่มเล็กๆนะคะ พี่ๆสามารถพกติดตัวแบบแขวนขึ้นคอก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นกิ๊บหนีบก็ได้นะคะ พี่ๆเห็นไหมคะ หรือว่าจะแบบ แขวน ใส่สร้อยแขวนก็ได้ มีห่วงมาให้ด้วยพร้อมเลยนะคะ เล็บ ขออภัยมีดจิ๋วนะคะ พี่ๆจิ๋วมากๆเลย ดูนะคะ เนี่ยความยาวประมาณแค่ 2 นิ้วครึ่งเท่านั้นเองนะจ๊ะ เป็นมีดหมอนะคะ สวยมากจ้ะพี่ๆน่ารักนะคะ คือแบบ เหมาะกับการบูชาพกพาติดตัวนะคะ เป็นเครื่องรางที่ดีเลยนะจ๊ะ มีดหมอนะคะ ประมาณ 2 นิ้วกว่าๆ 2 นิ้วครึ่งนะคะ พี่ๆ ประมาณนั้นนะจ๊ะ เนี่ยค่ะด้ามนะจ๊ะ น่ารักมากค่ะพี่ๆนี่นะคะน่ารักมากค่ะบูชาแบบว่า เอาพกติดตัวนะคะนี่ แบบมีดหมอรุ่นจิ๋วนะคะรุ่นพกพาเลยนะคะพี่ๆหมายเลขที่32ค่ะพี่ๆหมายเลขที่32 350 บาทเท่านั้นเลยนะจ๊ะปลายทางนะจ๊ะขอคนพร้อมรับนะส่วนพี่ๆที่สะดวกโอนนะแม่ค้าก็มีส่วนลดให้แน่นอนจ้ะสำหรับพี่ๆที่สะดวกโอนนะจ๊ะค่ะวันนี้ก็ผ่านไป1 EP สำหรับ EP ที่621นะคะพี่ๆดู EP ดูหมายเลขให้ถูกต้องก่อนปิดพระด้วยนะคะกราบขอบพระคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามากดติดตามใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะคะก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่องของแม่ค้าด้วยนะคะก็จะกราบขอบพระคุณงามๆมากๆเลยทีเดียวค่ะค่ะวันนี้แม่ค้าก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้แม่ค้าลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ